กิจกรรมนะคะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่จัดกิจกรรมสโมสรคนสื่อพบปะรับฟังเสียงจากทุกภาคส่วนเน้นประเด็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ห้องประชุมเวียงโกไสศาลากลางจังหวัดแพร่นายอธิชัยต้นกัญญาประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่เปิดกิจกรรมสโมสรคนสื่อตามโครงการการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและตัดสินใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเน้นสร้างความเข้าใจในประเด็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้โดยมีสื่อมวลชนอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนและหอกระจายข่าวจำนวน สามสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรม
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีทางด้านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่เป็นวิทยากรบรรยาย ให้ความรู้มุ่งเน้นประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างถูกต้อง มีจำนวนมากและให้มีบัตรเสียน้อยที่สุดค่ะ
ค่ะตอนนี้